สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยายสำราญย่านผัวมาแล้วค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์ค่ะ เช้านี้ที่บ่อปลาค่ะ น้ำแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมงานของเราก็ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ <laughs> เพิ่งจะว่างค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราก็ทำงานอยู่เนาะ นี่แหละค่ะ ทีมงานทำงานเสร็จแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะบ่อนี้ น้ำเยอะมากๆ บ่อใหญ่มากๆ แต่ก็แห้งค่ะ เพราะว่าเราสปีดเครื่องอย่างแรงค่ะเมื่อคืน น้ำแห้งแล้วค่ะ แล้วก็ทำงานเสร็จแล้วทีมงานก็เล็มค่ะ เรียกว่าเล็มเก็บตก <laughs> เก็บตกค่ะ เก็บตกกับว่าจะมีอะไรเหลืออยู่ไหม เคลียร์พื้นที่บ่อค่ะ <laughs> ก็จะได้กลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน ทีมงานของเรา น้ำแห้งตั้งแต่ตี 5ค่ะ เราก็เริ่มงานกันเลยเนาะ ทำงานก็เลยเสร็จเร็วค่ะ นี่แหละค่ะ งานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วต่อไป <laughs> จะไปลุยกันบ่อใหม่ค่ะ วันนี้เรารู้ผลแล้วค่ะ สรุปว่าบ่อใหญ่ของเราวันนี้ไม่เท่ากับปีที่แล้ว ไม่เท่ากับปีที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าโซนนี้ก็แล้งอยู่นะคะทุกคน ปลาก็น้อยอยู่ค่ะ ถามว่าอกหักไหม ไม่ถึงกับอกหักค่ะ แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิม <laughs> มันไม่เท่าปีที่แล้วเนาะ ไม่เท่ากับทุกๆปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าปีนี้จะน้อยที่สุดก็ได้ เพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อเจ้าประจำของเรา เราทำมาประจำเนาะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าอกหักค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าโดยสภาวะแวดล้อมแล้วปีนี้มันแล้งค่ะ โซนนี้แล้ง น้ำไม่ค่อยเยอะ ปลาก็ไม่เยอะตามค่ะ ก็รู้เรื่องรู้ผลแล้วค่ะบ่อนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลุยไปลุ้นบ่อใหม่ต่อไปจ้า